เอาละครับกลับมานะครับกับการ unbox อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ เกิดเจ้าตัวนี้นะครับอ้าวนี่นะครับมันคือ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม วี สอง Hi Nu Nu to Nu ผมไม่รู้ว่ามันอ่านชื่อยากมากเลย Fighter นะครับมันถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มันจะโผล่มาในซีรีส์เออซีรีส์อะไรวะบิวปะไม่แน่ใจไม่แน่ใจจริงๆข้อมูลไม่ค่อยมีเลย ถ้าถามว่ามันเหมือนไฮนูไหมมันก็ไม่เหมือนอ่ะ คุณเห็นปะเออไฮนูมันจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ มันจะอืมอาจจะเออน่าจะ Build Fighter แหละ น่าจะเป็นกันพาจาก Build Fighter นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจจริงๆ ขออนุญาตขออภัยในข้อมูลด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมไม่ค่อยดู anime เท่าไหร่ ค่ายอะไรวะ เออว่ะ เพิ่งสังเกตว่าค่ายก็ไม่รู้ด้วยนะ เนี่ย ไม่มีค่ายไม่มีอะไรบอกเลย ด้านข้างกล่องก็มาง่อยๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมมีดีทง detail คือถ้ามันก๊อปกล่องมาสักขนาดเนี้ย มันส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยบอกค่ายหรอกนะครับ มันไม่กล้าบอก <laughs> ถ้าบอกค่ายคือมึงเกมแน่นอนเลย เพราะว่ามันก๊อปยัง box art เลย ในกล่องมีมาให้หนึ่งถุง โอ้ Action Base แบบนี้ เหมือนกันกับ Action Base ไอ้นี่เลยอะไอไฮนูที่ผมเคยรีวิวตัวสีอ่า พี บี ที ป่ะ P เอ่อ นั่นแหละ พี บี ที Color พี บี ที มันค่ายอะไรวะ เจ เอ็ม เอส เหมือนกันปะไม่แน่ใจนะฮะ โอ้โห ชิ้นเยอะมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าแผงอะมันไม่ได้เป็นแผงซอยเล็ก อุ้ย ใบต่อมินิมอลจังวะ <laughs> ใบต่อไม่มีอะไรเลย ใบต่อโคตรเล็กอะเหมือนใบต่ออารมณ์ประมาณแบบโปเกพาเลยอะ <laughs> เออ เหมือนใบต่อโปเกพาเลยจริงๆ ใบต่อโคตรมินิมอลอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใบต่อ มาดู detail กันดีกว่า มีอะไรให้ฉีกเปล่า ไม่มีงั้นฉีกซองเลยแล้วกัน อืม มีชิ้นไหนหลุดออกปะเนี่ย ซองนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆสามสี เอามาดูแผงนี้ก่อน pc ป่ะ โอ้โห pc แม่ง ยวบยาบ pc แบบไม่ work เลยอะ <laughs> pc ยวบมากนะครับ ยวบจริงๆ เอานิ้วกดเป็นรอยอะเนี่ย ยวบ เฮ้ย แต่ว่า แต่มัน แต่มันมีความแข็ง เดี๋ยวนะ มันอธิบายไม่ถูกว่ะ pc อ่ะ ไอตัว ตัวแผง pc ด้านเนี่ยแบบอย่างเงี้ย มัน มันจะ มันจะปวกเปียกเว้ย แต่ว่าไอตัวเนื้อชิ้นงานมันอ่ะ มันดันแบบแข็งแรงว่ะ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ เออ เนี่ย ชิ้นงานมันบิดไม่ลงนะเว้ย เฮ้ย ชิ้นงานมันแอบแข็งอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าแข็งเท่า เจ เอ็ม เอส อะไรไหม ก็ไม่ใช่นะครับ เจ เอ็ม เอส แข็งสุดแล้วตอนเนี้ย แผง pc อ่ะ อ้าว หลุดมือเรียบร้อยนะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณแบบอยู่ระหว่าง คุณจำโมดองไอ้นี่ได้ไหม โมดอง โมดอง ไอ้ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Unicorn ไอ้ Perfectability อ่ะ อันนั้นอ่ะ ยวบกว่านี้ อันเนี้ย firm กว่า pc เนี่ย firm กว่า แต่ว่าไม่ได้แข็งเท่ากันกับไอ้ ไอ้ เจ เอ็ม เอส นะครับ อ่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น detail เนื้อพลาสติก งานหล่อ เอ่อ ดาบัน <laughs> เออเนี่ยกลิ่นอายเนี้ยดาบันเลยไม่มีอย่างอื่นเลยดาบันแน่นอนเนี่ยกลิ่นอายอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนคุณต่อโมดาบันเลยเส้นเส้นแบบว่าเหมือนจะลึกแต่มนเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะคมเหมือนจะลึกแต่ว่าเส้นมันดันมนมันมันไม่คมประมาณนั้นนะครับเออหล่อพลาสติกก็ดาบันอะเคยต่อดาบันปะเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเหมือนดาบันเลยสีฟ้าอืมไอ้เหี้ยมึงดาบันมะเนี่ยทำไมเหมือนดาบันเลยวะเฮ้ยมันมีกลิ่นอายของดาบันเยอะมากเลย <laughs> จริงๆอันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะเว้ยแม่งโคตรเหมือนเลยอะดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตรงเท้าอย่างเงี้ยบางทีมันแบบควรจะคมควรจะเอ่อควรจะลึกก็ไม่ลึกเนี่ยเส้นก็มนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าไอ้เส้นอย่างเงี้ยถ้าตัดเส้นไปแล้วเอา cotton bud จุ่มไอ้ enamel แล้วปาดคือแม่งหายแน่นอนนะครับ <laughs> มันมีความรู้สึกดาบันมากๆเลยว่ะจริงๆนะเว้ยผมต่อดาบันจนหล่อนมาวะเนี่ยแต่แต่ <laughs> ไอ้ที่แต่มัน feeling ดาบันจริงๆว่ะอันนี้พูดเลยจริงขอดูยกแผงนี่เพื่อความมั่นใจมีไหนชิ้นแบบ detail เยอะๆไหมเนี่ยเหมือนดาบันเลยว่ะเนื้อพลาสติกก็แบบสากๆไม่ได้เงาวับจนเวอร์หรือว่าก็ไม่ได้สากจนแย่แบบไอ้พวกงานกระจอกอย่างเวยเมไอ้ตัวเอสเทโอเมก้าแต่ว่าเออเนี่ยมันมีกลิ่นอายดาบันเยอะมากเลยมันเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกันปะวะ เออมีความรู้สึกนั้นจริงๆนะเนี่ยเออแต่แผงมาข้างในนี่มันค่อนข้างโอเคนะอืมวันนี้ทำเป็นสักๆมาด้วยเนี่ย ไอชิ้นบนที่มันจะต้องเป็นจอยขยับกับชิ้นล่างอ่ะมันทำแบบเป็นเนื้อผิวสักๆมาด้วยนะเออแต่ทำไมมัน feeling แปลกๆก็ไม่รู้อ่ะอืมมันอาจจะเพิ่ม friction ได้เหรอมั้งพอมันเป็นผิวด้านอ่ะเออเนี่ย detail มันก็ดาบันว่ะเฮ้ยมันกลิ่นอายดาบันเลยเนี่ยโอ๊ยเกือบเลือดอันเนี้ยผมให้ดูตรงนี้ก็ได้เห็นปะเนี่ยดาบันมันจะเป็นอย่างเงี้ยไอชิ้นกลมๆที่แบบว่าเออชิ้นกลมๆที่แบบใส่ detail มาเยอะๆไม่ได้อะคือชิ้นกลมแล้วมันก็จะคอยแบบว่าพอเป็นชิ้นกลมแล้วมีสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยมันจะมันจะเนียนเรียบไปกับกันเนี่ยเนี่ยมันคือกลิ่นอายของดาบันเลยเออนะ ตอบไม่ได้โอ้แต่ให้ decal มาด้วย อันนี้ฐานต้องแกะไหมไม่แกะนะ ฐานอันนี้น่าจะเป็นฐานที่เหมือนกันกับอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตถอนคำพูด ตอนแรกนึกว่ามันเป็นฐานโง่ๆเหมือนกันกับไอตัวไฮนูที่ผมเคยต่อก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่ะบ้าเฮ้ยฐานมันมี detail ด้วยว่ะเห็นปะเนี่ยโอ้ฐานมันมีตื้นลึกหนาบาง detail มาสวยแล้วเนี่ยโอ้ยทำเป็นเล่นไปเว้ยตั้งใจทำอยู่นะแล้ว decal เป็น decal ของมันหรือว่า decal universal decal ไฮดูตัว พี บี ที เลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยผมจำ layout ได้นี่คือ layout ของไฮนู พี บี ที Color เลยเหมือนกันเป๊ะอ่ะเก็บขออนุญาตเก็บอืม ชิ้นโครงใน อ่ะแกะดูหน่อยแล้วกันนะ เพื่อ เอาเลิกเอาใช้ ขออนุญาตให้ดูชิ้นโครงในแล้วกัน เออ ชิ้นโครงในเนี่ย มันพยายามจะหล่อให้มันเป็นแบบว่า ใช้คำว่า อ่า สี metallic มันจะมีแอบมีประกายนิดนึง แต่เนื้อพลาสติกไม่ได้ดี แต่ทำไมแผงนี้มันหน้าตาแปลกๆก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยแล้วชอบทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจ หรือว่ามันไปก๊อปมาจากบันไดก็ทำแบบนี้ก็ไม่รู้นะ เออ ให้มือมาสองแบบ อืม ให้มือกำมาคู่หนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นมือแบบว่าถืออาวุธนะครับ อ้าว ดู close up ไปไหมเนี่ย มันประมาณเนี้ย ถ้าถามว่าผมชอบไหมผมไม่ชอบหรอก สีอย่างเงี้ย เห็นไหม สีมันออกไปทางแบบว่าเทาน้ำตาลอะเทาน้ำตาล แล้วก็มีแบบเหลือบมุกนิดหน่อยอะแต่ผมไม่ค่อยชอบนะ อืม สู้ทำเป็นสีเข้มๆไปแบบไอ้พวก Justice เลยดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว โคตรตื้นเลย detail ตรงอก เหลือบไปเห็นพอดี กะจะไม่ให้ดูนะ คุณเห็นไหมเนี่ย ตื้นมาก นี่คือตัดเส้นไม่ได้เลยนะ เนี่ยตื้นขนาดเนี้ย ตัดเส้นเส้นวิ่ง แต่เอา enamel ปาดปุ๊บ ลบหายเลยเนี่ย เส้นอย่างเงี้ย โอ้เส้นโคตรตื้นเลย detail ไม่ค่อยถูกใจเลยว่ะ เอาจะให้ดูอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ลืม อันนี้จะให้ดูอีกอันนึง เป็นโครงในเหมือนกันแต่ว่าเป็นชิ้นคนละสี อ่ะคุณจำนี้ได้เนี่ย อันนี้เป็นโครงในสีแบบ weapon มันก็จะแบบหล่อมาก็มีลาย marble อะไรทั่วไปนะ ตามภาษาโมจีนอะมีอะเนี่ย ผิวจะมันๆเงาๆ อันนี้จะเป็นออกสีเทาๆเงินๆ แต่ว่าไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ลูกเล่นแบบสีพวก glitter หรือว่าอะไรพวกนั้นมานะครับ ก็เป็นสีสีเทา เดี๋ยวนะ ขอส่องดูดีๆก่อน เหมือนสีเทา นั่นแหละ สีเทาแล้วมีมุกนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะอะคือ คือส่องแล้วไม่เห็นประกายมุกนะ เห็นปะไม่เหมือนอันนี้ อันนี้ส่องแล้วมันจะมีแบบวิบวิบวับเห็นเป็นเม็ดมุกหน่อย แต่ว่าอันนี้เหมือนจะมีแต่ว่ามีน้อยนะครับ แล้วก็โทนสี base มันน่าจะเป็นสีเทาออกเงินเงินอะสีเงินสีเทาอะแต่อันนี้มันจะเป็นสีเอ่อน้ำตาล base ออกน้ำตาลหน่อยนะประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค อืม ไม่ได้อะไรพิเศษโอ part ใสเอ่อก็ยังอย่างนี้อยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีฟองอากาศอยู่ มีฟองอากาศให้เห็นนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกับเจ้าตัวเอ่อ อะไรวะ เนี่ยไฮนูทูนูไฮนูไฟเตอร์ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะอ่านชื่อว่าอะไรแม่งมีโลโก้ที่สามตัวเลยเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เก้าสาม นูทูนูไฮนูไฟเตอร์ไฮนิวนั่นแหละเออสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อเสร็จเป็นยังไงมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ